ครับตอนนี้ก็จะเป็น สะพานปลานะฮะที่อยู่ สะพานปลาบ่อทองหลางนะครับ เป็นสะพานปลาของ เอ่อเอกชนนะครับก็คือ นี่ครับ ทำยื่นลงไป ในทะเลยื่นไปประมาณสัก เกือบเกือบครึ่งกิโลนะฮะแล้วก็ให้เรือได้มา จอดนะครับเทียบท่าเพื่อ นำปลาขึ้นหรือว่านำสินค้าขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเรือประมงท้องถิ่นนะฮะแล้วก็เป็น เรือประมง จากที่อื่นบ้างก็มีครับแต่ส่วนใหญ่เป็นเรือประมงท้องถิ่นนะฮะที่ แต่วันนี้รู้สึกมีความคึกคักเป็นพิเศษนะฮะอาจจะได้ปลาได้ของเยอะนะฮะช่วงนี้นะครับ นี่ครับขับเข้ามาดูนะเห็นเรือจอดอยู่เต็มเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเขาได้อะไรกันบ้างนะฮะ นี่ครับเรือจอดกันเยอะมากครับ บางลำก็จะลงน้ำแข็งนะฮะลงน้ำแข็งเพื่อ เอาไปดองปลาในในในเรือนะฮะนี่ก็จะเป็นเรือใหญ่ครับเรืออวนลากฮะ เรืออวนลากนะ ก็จะมีลูกเรือที่เป็นชาวประมงที่เป็นคน ต่างชาตินะครับเป็นพม่าเป็นมอญเป็น เขมรนะฮะเยอะนะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นเรืออวนลากนะฮะ ทางนู้นก็จะเป็นสะพานปลาเช่นกันครับด้านนู้นนะฮะ นี่ครับจะเป็นเรืออวนลาก เป็นอวนขนาดใหญ่นะครับออกทีก็เป็นเดือนเดือนกันนะครับเรือพวกนี้นะฮะ อันนี้ก็จะมาลงน้ำแข็งนะฮะ อ๋อนี่ก็จะมาลงน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูสักเล็กน้อยนะฮะ